บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเครื่องจักร เป็นพลังงานละเอียด รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ดำรงความเป็นตัวของตัวเอง เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ซึ่งกันและกันด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสโลภโกรธหลง ที่มาจาก นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด โลภโกรธหลง เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผังสำเร็จเวลาของ กิเลส เพื่อ เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศนี้ ให้เกิดเป็นกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อยึดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นของ นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสโลภโกรธหลง ล่อลวงบิดเบือนยั่วยวน เล่ห์เหลี่ยม ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกกิเลสที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เปลี่ยนเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ตั้งผังสำเร็จ เป็นการไหลเวียนของกิเลสไปตามทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโครงสร้างของกทมขอ บังคับให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เกิดแก่เจ็บตาย ไปตามกิเลสที่ตั้งผังสำเร็จไว้ อยู่กันอย่าง โลภโกรธหลง ให้แต่ละท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่กันอย่างไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม อยู่เพื่อทำลายนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อนำ เอาเครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธาตุ ที่เป็นส่วนของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไปสร้างนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลสโลภโกรธหลง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากกิเลส ทำให้ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ที่ทำให้เกิด การพัฒนาธรรมทั้งหมดพัฒนาธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การดำรงอยู่ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่กันอย่างเป็นศรัตรูกับตัวเอง เป็นศรัตรูซึ่งกันและกัน เป็นไปตามการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากกิเลสโลภโกรธหลง ที่มาจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ถูกหลอกลวงว่าทำให้เกิดเป็น สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซึ่งเป็นการหลอกลวงของกิเลส โลภโกรธหลง ไม่ใช่สมบัติ เป็นวิบัติ ไม่ใช่อาหารไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่ยารักษาโรคไม่ใช่ที่อยู่อาศัย ไม่ใช่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อหลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รับเอากิเลส ให้ไหลเวียนอยู่ในตัว ให้ไหลเวียนไปยังทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งเป็นวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดยันทัสโร ที่ใช้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ในการไหลเวียน เพื่อเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็น ธรรมกิเลสโลภโกรธหลงใหม่ๆ กิเลสที่อยู่ในแต่ละท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รุกเข้าหาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นกิเลส ใหม่ๆกิเลส ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ดึงดูดบอกเกิดกับกิเลสที่มาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลาง นิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียนเข้ามาอยู่ในท่อธารธรรม บารมีสามสิบทัศนี้มากขึ้น ชีวิตเป็นยังอยู่ของท่อธารธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็น โลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมกับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน กิเลส ล่อลวง ให้ทอดทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน อยู่ตลอดเวลา ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ถูกกิเลสควบคุมบังคับสั่งการล่อลวง อยู่ในผังสำเร็จเวลาของกิเลสอยู่ในโครงสร้างกทมคอ เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้เสื่อมจากลักษณะมหาบุรุษเสื่อมจากที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่อย่าง โลภโกรธหลง ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขากับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ แล้วเอาซากมากิน เอาซาก มาเป็นที่อยู่อาศัย มาเป็นเครื่องนุ่งห่มมาเป็นยารักษาโรค กิเลส ทำให้เกิด แก่เจ็บตาย ตั้งผังสำเร็จเป็นผังตาย ให้เกิดขึ้นกับคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซาก ของคนของสัตว์ ซึ่งมีกิเลสไหลเวียน อยู่ในซากนั้น ควบคุมบังคับธาตุ ที่เป็นซากนั้น คนสัตว์ที่กินซาก ของคนสัตว์ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่บังคับให้ตาย ซากที่คนสัตว์กินเข้าไป มีกิเลส มีธาตุ ที่เป็นผังสำเร็จ ของกิเลส เข้าไปอยู่ในตัวของคนของสัตว์ ที่กินซากนั้น ทำให้ร่างกายของคนของสัตว์ที่กินซากคนซากสัตว์เข้าไป มีกิเลส เพิ่มขึ้นในตัว มีกิเลสไหลเวียนอยู่ในธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ของคนสัตว์ ที่กินซากของคนของสัตว์เข้าไป ทำให้กิเลสเพิ่มมากขึ้น ในตัวของคนของสัตว์ เดินทางไปยังสิ่งของ กิเลสจากสิ่งของเดินทางมายังคนมายังสัตว์ ทั้งคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กิเลสไหลเวียน ซึ่งเป็นวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ที่เป็นการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนสัตว์ ที่กินซากคนซากสัตว์เข้าไป กิเลสบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาหล่อเลี้ยง ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลงไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมให้กับตัวเองให้กับผู้อื่น คนสัตว์นั้น ไม่มีศีลห้าข้อ กิเลส ตั้งผังสำเร็จ ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่มีศีลห้าข้อไม่มีทาน ไม่ให้นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวง ให้อยู่ในวังวน อยู่ในกระแส อยู่ในผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในการบังคับ ให้รับกิเลสไหลเวียนอยู่ในตัวซึ่งหมายถึงก กหมายถึงกิเลส ท หมายถึงเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ที่หลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นศัตรูกัน ไม่ให้รู้ว่าเป็นพี่น้องกัน ไม่ให้ประคับประคองกัน ไม่ให้หล่อเลี้ยงกันด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระพุทธจันทสโร กิเลสทำให้เกิดมอมัจจุความตาย ขอขันธะ ขันธะร่างกายที่ถูกทำลายโดยกิเลส ออภิสังขาร อภิสังขารที่กิเลส อยู่ใน ร่างกายของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เดินทางไหลเวียน เชื่อมโยงถึงกัน ทำให้แต่ละท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ถูกทำลายร่างกายถูกทำลาย ถูกบังคับให้ตาย ถูกบังคับให้เกิด บังคับให้แก่บังคับให้ เจ็บป่วยบังคับให้ตาย วนเวียนเป็นวัฏจักร ผังสำเร็จเวลาของกิเลส กิเลสเล่ห์เหลี่ยมล่อลวงยั่วยวน ปิดบังอำพราง ไม่ให้รู้ว่า อยู่ในวังวนของกิเลสเป็นทาสรับใช้กิเลส โลภโกรธหลง ปิดบังไม่ให้คนสัตว์สิ่งของ หลุดพ้นจากผังสำเร็จเวลาของกิเลส ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้เห็นผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมกิเลส เปลี่ยนธรรมกิเลสให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆยุติ ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ยุติ การไหลเวียนของกิเลสยุติโครงสร้างกทมคอ เกิดเป็นโครงสร้างกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ที่คนสัตว์สิ่งของ รับเอาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไหลเวียนอยู่ในตัว ให้เป็นเทพพระบุตรเทพธิดา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นพี่เป็นน้องกัน ประคับประคองหล่อเลี้ยง รักษา ให้รับบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน อยู่กันด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม โดยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้คนสัตว์สิ่งของ ไม่ตาย ร่างกายเป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่มีภัยพิบัติไม่มีอภิสังขาร ไม่ขาดแคลน สมบัติไม่ขาดแคลนอาหารไม่ขาดแคลนที่อยู่อาศัยไม่ขาดแคลนยารักษาโรค ไม่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มไม่ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สร้างสมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเกิดจาก การประคับประคองหล่อเลี้ยงไม่ทำร้ายทำลาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ดูแลหล่อเลี้ยงประคับประคองซึ่งกันและกัน ด้วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารของคนของสัตว์ ได้จากพืช ได้จาก สาลายได้จากเห็ด คนสัตว์ไม่กินซากคนไม่กินซากสัตว์ ซึ่งเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่บังคับให้ตาย บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย คนสัตว์กินพืชกิน เห็ดกินสาหร่ายกินถั่ว กินท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร แบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ กินแร่ธาตุ นำ องค์ประกอบของพืชของสาหร่ายของ เห็ด ของธาตุ มาสร้างให้เป็นร่างกายที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ พัฒนาตัวเอง ให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ จากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ดึงดูดบ่อเกิดณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส ของธาตุ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น สมบูรณ์ ตลอดเวลา ดึงดูดบ่อเกิดธาตุประกอบกันเป็นโครงสร้าง ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อย่างสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น เป็นไปตาม ผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ กิเลสที่ล่อลวงให้คนให้สัตว์ กินซากคนซากสัตว์ ซึ่งเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลสเป็นผังตาย เป็นผัง สำเร็จเวลาของกิเลส ที่ได้ทำไว้ เพื่อให้คนให้สัตว์ ให้สิ่งของ อยู่ในผังตาย เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ทำให้อยู่ในวงจร เกิด แก่ เจ็บ ตาย ปรากฏเป็นภัยพิบัติ เป็นสงคราม ขาดแคลน สมบัติขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม ขาดแคลนที่อยู่อาศัย ขาดแคลนยารักษาโรค ขาดแคลนพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสหลอกลวงนำเสนอ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ซึ่งเป็นวิบัติ เป็นของหลอกลวงต้มตุ๋นจากกิเลส ที่กิเลสไหลเวียนอยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาธรรมทั้งหมดพัฒนาธรรมกิเลสให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนวสิกาจารย์ขนนกยูง นำพวกเราอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อตั้งผังสำเร็จให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรครอบคลุมทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติซึ่งเป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นสมบัติร่วมกันทั้งหมดทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่